พาท่านผู้ชมไปดูหอยก่อนนะ
อืม
อยากดูหอยกันไหมครับ
ก็มีคุณนั่นแหละ
ยกมือขึ้นหน่อยครับ
ก็มีคุณนั่นแหละ
แล้วไม่ใช่หอยธรรมดานะครับ
เออ หอยอะไร
เป็นหอยดึกดำบรรพ์
หอยดึก
หอยดึกดำบรรพ์
พี่พูด
นะครับ
พูดให้มันติดติดกันหน่อยสิ
เอาอันจริงๆนะเนี่ย สวนปาล์มของ คุณพี่สรศักดิ์นะครับ อยู่ที่ตำบลสินปุนอำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นไปได้ยังไงครับแกบอกว่า เดิมทีเนี่ยในสวนมันมีบ่อน้ำขนาดเล็ก แล้วก็เป็นชั้นใต้ดินโคลนครับ แกอยากจะขยายบ่อเออจะเลี้ยงปลาเลี้ยงสัตว์อะไรพวกนี้นะฮะเลี้ยงสัตว์น้ำ
อืม
เอารถแบ็คโฮมาขุดลงไปประมาณหกเมตรครับสิ่งที่เจอ พบกับก้อนหินเป็นจำนวนมากลักษณะเหมือนเปลือกหอยอัดกันแน่นเลยครับ
อืม
เป็นครั้งแรกที่พบหินที่แปลกประหลาดแบบนี้
ค่ะ
พี่สรศักดิ์ก็เชื่อว่าใต้ดินน่าจะเป็นแผ่นหินขนาดใหญ่แต่ขุดขึ้นมาทำให้ ชั้นหินมันแตกออก ก็พบว่าเอ้ยมันทำไมเท่ากันหมดเลย
เออ
นะครับ เออ เนี่ยฮะแกก็ยังเก็บไว้มันคือเปลือกหอยนะคุณรัชนี
อ๋อ ไงไงคือเอาขึ้นมาแล้ว
ตอนนี้เอาไว้เป็นศูนย์เรียนรู้เลยนะ
อือฮึ
เอาไว้เรียนรู้เลยนะว่าเปลือกหอยพวกนี้มันน่าจะสะสมมันยาวนานมากนะครับ ก็แจ้งเจ้าหน้าที่เลยพิพิธภัณฑ์ซากดึกดำบรรพ์ธรณีวิทยาและธรรมชาติวิทยาสุราษฎร์ธานีสำนักงานทรัพยากรธรณีเขตสี่ก็ไปตรวจสอบครับ เขาก็ให้ข้อมูลว่า ซากหอยที่พบนั้นเป็นซากดึกดำบรรพ์อายุราวๆ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงสองร้อยล้านปี
โอ้โฮ
สองร้อยล้านปีครับ
นับไม่ถ้วนเลยนะเนี่ย
เออดูสิฮะ
ไปไม่ถูกเลยกี่ปีแล้วเนาะ
ไม่น่าเชื่อนะครับท่านผู้ชมว่ามันมีสิ่งเหล่านี้ดึกดำบรรพ์ไหมล่ะท่านผู้ชมสองร้อยล้านปีนึกไม่ออกนับไม่ถ้วนเลยนะฮะ
เออ
เออเขาบอกว่า เขาเคยพบซากสัตว์ทะเลดึกดำบรรพ์มาแล้วนะ นะครับไม่ว่าจะเป็นเต่าเป็นจระเข้สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกนะครับหรือว่าชิ้นส่วนของไดโนเสาร์อะไรพวกนี้เขาก็เจอมาแล้วในย่านนี้เออ
ก็แปลว่าที่นี่น่าจะเคยเป็นทะเลมาก่อน
นะครับ
เพราะว่า
สภาพแวดล้อมมันคล้ายกับการสะสม ต้นแบบทะเลสาบน้ำเค็มชายฝั่งซึ่งเป็นพื้นที่มีลักษณะภูมิประเทศที่ราบนะครับลอนคลื่น
อืม ค่ะ
ขุดลึกลงไปประมาณ
อืม
หนึ่งถึงสอง เมตรเนี่ยเจอชั้นดินดานด้วยนะ
อืม
แล้วก็จะมีหินปูนนะครับหินโคลนเนื้อปูนหินทราย อะไรพวกนี้นะฮะ
อืม
เออแล้วก็ซาก ดึกดำบรรพ์หอยสองฝา เออหอยฝาเดียวก็มีนะครับ
ค่ะ
เนี่ยก็แปลกดีนะอัดแน่นอยู่ในชั้น แกก็เลยเออเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมากเดี๋ยวไปฟังเจ้าของสวนนะครับ
แรกมันเป็นบ่อขนาดเล็ก อ่าทีนี้ ต้องการขยายบ่อเผื่อว่าให้มันใหญ่ขึ้น อาจจะมีน้ำไว้เก็บไว้ให้ใช้กับการสัตว์เลี้ยง แล้วก็เจอก้อนหิน ครับ
เจอมานานยังครับ
อ่าครั้งแรกเหมือนกันครับ เมื่อก่อนมันจะเป็นชั้นดินโคลนอ่าไม่มีไม่มีชั้นหิน อ่าทีนี้พอว่าขุดขึ้นมาเรื่อยๆมันก็เจอชั้นหินใช่ครับเพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นที่ต่ำ ก็เก็บไว้อย่างเงี้ยครับเก็บไว้เผื่อว่าใครจะมาดู มาศึกษาอะไรก็ได้ครับได้ได้ได้
โลกมันเปลี่ยนนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าคนในพื้นที่นะคุณรัชนี
ค่ะ
เขาเล่าให้ฟังว่าบริเวณแถวๆเนี้ยมันคือ ทะเลนะเมื่อก่อนนะ
นั่นไง
มันติดทะเล
มันต้องเป็นอย่างนั้นแหละ
มันเป็นทะเลครับอำเภอพระแสงนี่นะ
เนาะ เออ เนาะ ไม่น่าเชื่อเนาะ
เมื่ออันนี้หลักร้อยปีนะหลักร้อยเอ่อประมาณสัก
เออ
อาจจะร้อยสองร้อยสามร้อยปีอะไรเงี้ยไม่ใช่หลักล้านปีนะ
เหรอ
สองสามร้อยปีหรือหลายร้อยปีมาเนี้ยมันเป็นทะเลนะตรงเนี้ย
เหรอ
เห็นไหมปัจจุบันนี้มันไม่ใช่ทะเล
อืม
คืออำเภอพระแสง และนี่เป็นสิ่งยืนยันชัดเจนเลยว่า มันก็เป็น หอยพวกนี้ใช่ไหมมันก็อยู่ในทะเลทั้งนั้นนะ
อืม ใช่ แล้วมันเยอะขนาดเนี้ย
นะครับนี่คือความเปลี่ยนแปลงของโลกนะท่านผู้ชม
อืมนะคะ
มันก็เกิดขึ้นเสมอเลยนะ
ค่ะ
เออที่เคยเป็นทะเลมันก็กลายเป็นภูเขาบ้าง
โอ้ อืม
นะครับเออมันก็ไม่แปลกถ้าอนาคตภูเขาเหล่านี้จะกลายเป็นทะเลอีกครั้งหนึ่ง
อืมเหรอ
ใช่ไหมล่ะ เออ
<chuckles> รอดูเนาะ
เออ
เออ
ตอนนี้คุณรัชนีคุณจะอยู่ตรงไหนล่ะ ใช่ไหม
ก็ ก็กลุ้มใจอยู่นะ
เออ
ว่าเราจะบ้านเราน้ำจะท่วมไหม
อย่างน้อยนะคุณต้องมีที่อยู่เป็นหลักแหล่งแล้วก็ให้คนที่เขามาขุดเจอ
เออ
แล้วเขาก็จะได้รู้ว่าอันนี้เมื่อหลายล้านปี มีสาวหนองฮีเคยอยู่ที่นี่ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะเมื่อหลายล้านปีมาแล้วดูจากกระดูกแล้ว
ค่ะ เป็นคนยังไงคะ
ดำยันกระดูกนี่ครับครับ
<laughs> อันนั้นไม่ใช่ไก่ค่ะพี่ โอ้โหคุณนี่เกินไปละ
<laughs> ไม่ใช่ไก่
เออ เอาพาไปรู้จักอีกทุเรียนหนึ่งแล้วกันนะกินอีกแล้วกินทุเรียนอีกแล้ว
ครับ เอาอีกแล้ว กินทุเรียนอีกแล้ว
ทุเรียน ทุเรียนเทวดาเลี้ยง
อือหา
นะคะเทวดาเลี้ยง คือไม่ ไม่ทำอะไรกับเขาเลยเทวดาเลี้ยงจริงๆ
อ่า
แต่ให้ผลผลิตที่แบบดีมาก
อืม
หลง-หลินลับแลนั่นเอง เมืองอุตรดิตถ์นะคะ
อืม
ตอนนี้ โอ้ยนักท่องเที่ยวเนี่ยกำลังมุ่งไปที่อุตรดิตถ์โดยเฉพาะที่อำเภอลับแล
นี่ไง ผมถึงว่ามันไม่น่าเชื่อนะ
คึกคักอย่างมาก ค่ะ
ทุเรียนเนี่ยทำให้บรรยากาศของการท่องเที่ยวคึกคักได้อะทุเรียนนะมันเป็นผลไม้ที่แปล่กมากนะ
ใช ก็ดึงคนเข้าจังหวัดนะ
เออ
เป็นทุเรียน จี ไอ ด้วยนะคะขึ้นทะเบียนโดยกรมทรัพย์สินทางปัญญาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
อันนี้ไซส์ เอ ค่ะ
อืม
หลงลับแลนะคะ อ่า ก็ลูกไม่ใหญ่ค่ะ เป็นทุเรียนลูกเล็กๆ พลูก็เล็กๆด้วยนะ
อืม
แต่รสชาติมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวจริงๆนะคะไม่เหมือนหมอนทอง
ครับ อืม
ไม่เหมือนชะนี
อืม
อ่า ก็ถือว่าเป็นทุเรียนท้องถิ่นที่ขึ้นชื่อโด่งดังนะคะ
ครับ
สวนใจใหญ่ค่ะอยู่ที่อำเภอลับแลก็คึกคักทั้งวันเลยนะคะเพราะว่าชาวบ้านก็อยากเข้าไปชมสวนด้วยแล้วก็อยากจะชิมด้วยคุณพรวิภานะคะแกก็เปิดบ้านต้อนรับค่ะหน้าทุเรียนก็มีทุเรียนให้ทานหน้าอื่นๆก็มีผลไม้อย่างอื่นไม่ว่าจะเป็นลองกองลางสาดเงาะมังคุด
อืม
ต้อนรับชนิดที่แบบว่าไม่คิดค่าเข้าเลยนะ
ครับ เปิดสวนเลย
เปิดสวนให้เข้าฟรีเลยอยากจะถ่ายรูปอยากจะเซลฟี่ได้เลยนะคะ
อ่า ครับ
แล้วช่วงที่เปิดสวนเนี่ย ทุเรียนก็กำลังติดผลเลยนะคะกำลังดูสวยเลยมุดเข้าไปดูข้างล่างได้อะถ่ายรูปได้แบบนี้เลยค่ะ
อืม อืม ครับ อ่า
ได้เลยนะคะ
เห็นไหม
อยากได้เหรออ้าวมันแก่แล้วตัดเลยจ้าตัดเองก็ได้นะ
เออ ให้ตัดเองเลย
ให้ตัดเองเลยอยากได้ลูกไหนถามเจ้าของว่ามันแก่ไหมคะ
อุ้ย แต่ต้องถามว่าแก่หรือยังอะไรเงี้ยนะ
ใช่เดี๋ยวจะตัดทุเรียนอ่อนมาเนาะ
อ่า
บอกถ้าแก่แล้วอยากได้ลูกนี้ค่ะตัดปุ๊บเอาไปชั่งจ่ายเงินพากลับบ้านได้เลยื
อ ม
นะถ้าหิวก็เขาจะแกะทุเรียนให้ทานด้วยเสิร์ฟกันเป็นลูกๆทั้งหลงทั้งหลินเลยเลือกได้ตามใจมีแบบแช่เย็นก็มีนะเห็นไหมเป็นภูแบบว่าอูลอนใหญ่ๆ
ครับ เออ ครับ อืม ว้าว สีสันขนาดนี้เลยเหรอ
อ๋อ สวยสวยน่ากิน
มันจะน่าทานไปไหม
ค่ะ
โอ้โห สุกกำลังทาน
เออ ใช่ไม่นิ่มไม่เละไม่กรอบนะคะ
โอ้
อ่านี่ถ้าเกิดว่าอยากจะกินน้อยก็กินสักขีดสองขีดก็พอ ค่อยๆกินไปเขาคิดหมอนทองเนี่ยเริ่มต้นขีดละห้าสิบบาทนะคะ
อืม
ส่วนหลงหลินลับแลเริ่มต้นขีดละแปดสิบบาทอันนี้คือทุเรียนแกะแล้วนะ
เออบางคนอาจจะอยากชิมแต่ไม่กินเยอะเนาะ
ค่ะก็
มันดีตรงนี้นะครับ เพราะว่า
ก็ได้ภูเดียวเนี่ย
ถ้าขายเป็นลูกบางทีคนเดียวเราไม่กล้ากินนะ
ต้องหาส่วนร่วมแนวร่วมนะ
ใช่ต้องมากินเปล่ากินเปล่า
เออ
สองสามคนนะ
ค่ะ
ถ้าลูกหนึ่งอะ
เดี๋ยวนะเคลียร์ก่อนนะหลงกับหลินเนี่ยคนละสายพันธุ์นะหลงลับแลจะถูกกว่า
เอาเหรอ
หลงลับแลขีดละแปดสิบ
เอออ่าอ่า
คือทุเรียนแกะแล้วนะ หลินลับแลขีดละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท
อุ้ยต่างกันขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็คือเป็นเป็นพันเลยนะ
หลงหลินเนี่ยนะ
โลเป็นพันเลยนะ
โอ้
โอ้แล้วทานในห้องแอร์เนี่ยไม่มีใครว่าใครเพราะว่าทุกคนชอบทุเรียนหมดเลยค่ะ
ครับ อื ม
มีทุกเกรดนะคะ A B B อุมีมังคุด
คนชอบก็ว่าหอม
อืม
ทุเรียนน่ะ
โอ้เอ๊ะแกทำสวนแบบนี้ดีนะพี่เพราะว่ากินทุเรียนเนี่ยถ้ากินอากาศร้อนๆมันจะกินได้น้อยเพราะว่าเขามีฤทธิ์ร้อนอยู่แล้ว
อืม ครับ อืม เออก็ให้กินเย็น
อ่าอยู่ในห้องแอร์เย็นๆแล้วก็มีมังคุดเสิร์ฟให้ด้วย
ๆอืม
ก็ คนส่วนใหญ่ก็เนี่ยค่ะเป็นอาจจะเป็นผู้สูงวัยกินได้ไม่เยอะ
ครับ
ก็มีความรู้สึกว่ากินแล้วมันมีความสุขอ่ะ
เออ
เหงื่อไม่ออกอ่ะเออ
ครับผม ถ้ายินถ้าจะเย็นกว่านี้ก็กินในตู้เย็นนะครับ
ฮะหมายถึงเข้าไปกินในตู้เย็นเหรอ
กินในตู้เย็น ใช่
หรือว่าไง
ก็ลูกชายตื่นขึ้นมาพ่อพ่อครับผมสามารถกินทุเรียนในตู้เย็นได้ไหมครับ
อืม
มึงจะไปกินทำไมในตู้เย็นเดี๋ยวก็ตายเราออกมากินนอกตู้เย็นสินะนะ
ไม่ใช่ครับคือทุเรียนที่แช่ในตู้เย็นนะครับ
<laughs>
<laughs> พ่อนี่ก็เลย
ครับ
เอา
เอ
หมดหรือยังคะเดี๋ยวฟังเจ้าของสวนหน่อยเนาะ
อ
ส่วนของเรานะคะมีทั้งทุเรียนให้ซื้อกลับบ้าน แล้วก็ทุเรียนแกะเนื้อมีทั้งหลงลับแลหมอนทองแล้วก็หลินลับแลค่ะหลงลับแลจะอยู่ที่กิโลละเก้าร้อยหลินลับแลจะอยู่ที่กิโลละ หนึ่งพันแปดร้อย บาท แล้วก็หมอนทองอยู่ที่กิโลละห้าร้อยห้าสิบค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะของเรายังมีชมสวนค่ะ เรามีต้นทุเรียนให้ชมสวน สามารถเดินเข้าไปชมข้างใน แล้วก็มีที่พักศาลาให้นั่งทาน ทุเรียนใต้ต้นไม้ได้ค่ะ
คุณกำภู
ปีที่แล้วเคยชิมแล้วหลงหลินลับแลแต่ผมไม่รู้ว่าปีนี้รสชาติจะเป็นยังไงนะ
ค่ะ มันก็เหมือนปีที่แล้วนั่นแหละ
ครับ ไม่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 แต่ละปีอากาศร้อนอากาศหนาวแตกต่างกันแร่ธาตุในดินเปลี่ยนแปลง
แต่จะบอกอะไรให้พี่ พี่กำภูเขาส่งมาเนี่ยมันแบบไม่ตรงเวลา
นะ อืม
มันทำให้อาจจะเละไปนิดนึง
เราต้องไปทานเองเนาะ
สวนเมื่อกี้น่าไปไหมพี่ว่า
น่าไปถ้ามีเวลาน่ะ
อ่า สวยไหมสวยไหม
ฮะ
สวนเมื่อกี้สวยไหม
สวนเขาสวยอยู่แล้วคุณรัชนีต้นทุเรียนเนี่ยสวยอยู่แล้ว
<laughs> สวยไหมล่ะ
ฮะ
สวยไหมทุเรียนนะสวยไหมอ้าวไม่เห็นทุเรียนเลย
สีสวยดี
ไม่ได้มองเห็นทุเรียนเลย
อืมสีสวย
อืม
ทุเรียน
นี่
โอ้สี
เขาเปิดตั้งแต่แปดโมงถึงหกโมงเย็น
เหลืองอลาม
คุณกำภูไปได้นะสวนเนี้ยน้องเขายินดีเลยนะคะคุณพรวิภานามสกุลใจใหญ่นะ
ครับ อืม ครับ ไปถึงเดือนไหนนะ
เอาไปเหอะช่วงนี้แหละอย่าถามเดือนมันหมดก็คือหมด
คุณรัชนีผมไม่ได้มีเวลาตลอดเวลานะ
อุ้ยคิวแน่น
ครับ นั่นจริงท่านผู้ชมฮะพูดเลยจากไปกินทุเรียนนี่ไม่ใช่จะได้ไปนะ
ค่ะ
นะครับมันไม่มีเวลา เออ มันมีมันมีเวรมีกรรมอยู่นะคนเรานะนะอิ่มนะเออ
คุณ
นะ
คุณคุณ
ได้หรือยังกาแฟได้ยัง
อ่า
ได้แล้วเหรอ
เอาแล้วสั่งให้พี่กำภูเขาบ้างเปล่า
เออ เออโอ้โห
ให้จ่ายตังค์อย่างเดียว
มันน่าช้ำใจตรงเนี้ยคือมีหน้าที่จ่ายตังค์อย่างเดียว
ไม่นึกถึงเลย ไม่ไม่ได้สั่งให้พี่เขาเหรอ
แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะสั่งให้ให้ด้วยนะ
เออไม่น้องเขาบอกแล้วเขาบอกว่าพี่ครับน้ำตาลมันหวานไขมันก็ไม่ดีถ้าทางพี่ต้องลดอีกเยอะเลยเพราะว่านี่อวบระยะสุดท้ายแล้ว
เออ ก็กินน้ำเปล่าแล้วดูทรงแล้ว
<laughs> ดีที่สุด